เอาละคุณผู้ชมคะเรามาดูเรื่องราวของรัฐมนตรีเข้าใหม่ในครม.อิ๊งค์1ที่ถูกจับจ้องกันเป็นพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เคยเป็นรัฐมนตรีมาแล้ว อย่างทางด้านของคุณนฤมล ภิญโญสินวัฒน์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและก็คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ
อืม
ซึ่งวันนี้นะคะมีการตอบคำถามสื่อสั้นๆ บอกทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวจะรอพูดหลังจากที่มีการแถลงนโยบายก่อนดีกว่า
อืม ครับ
นะคะหลังจากการถ่ายภาพหมู่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยค่ะผู้สื่อข่าวก็เข้าไปสัมภาษณ์ทางคุณนฤมล ภิญโญสินวัฒน์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระหว่างที่เดินขึ้นตึกบัญชาการหนึ่งอะค่ะวันนี้ก็มาพร้อมกับ2รัฐมนตรีช่วย ซึ่งก็คือคุณอัคราพรหมเผ่ากับคุณอิทธิสิริลัทยากรนะคะซึ่งก็เข้ามาใหม่ในครม.ชุดนี้เหมือนกัน ผู้สื่อข่าวก็เลยพยายามจะถามทั้ง3ท่านเลยว่าเป็นยังไงบ้างสู้เต็มที่เลยไหมคะ
ครับ
คุณนฤมลก็บอกแค่ว่าเดี๋ยวขอรอแถลงนโยบายต่อรัฐสภาให้เสร็จสิ้นก่อนนะคะยังไงก็ต้องกลับมาหาสื่อมวลชนที่ทำเนียบอยู่แล้วแต่ยังไงค่ะณวันนี้ที่พูดได้เลยก็คือจะพยายามทำงานอย่างเต็มที่ค่ะ
อาจารย์คะรัฐมนตรีเราสามคน
สามคน
สู้เต็มที่ไหมคะกับการทำงานค่ะ
เดี๋ยวไว้หลังแถลงนโยบาย
เออ
อ่า โอเคค่ะ
ได้
ยังไงต้องกลับมาหาพี่ๆที่ทำเนียบอยู่แล้ว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ กระทรวงเกษตรนี่เรา เดี๋ยวไว้หลังแถลงนโยบายนะคะขออนุญาตขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะแต่เรายืนยันทำงานเต็มที่ใช่ไหมคะทั้งสามคนเลยนะคะ
พร้อมใช่ไหมคะทั้ง3คนเลยนะคะก็บอกว่าพร้อมนะคะ
อืม ครับ
ส่วนอีกรัฐมนตรีเข้าใหม่ค่ะซึ่งเข้ามาในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลใหม่ด้วยเหมือนกันคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะคะตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตอบคำถามสื่อแบบสั้นๆเหมือนกันก่อนจะเดินเข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษบอกวันนี้จะมีการเสนอนโยบายตามพรรคประชาธิปัตย์ที่เคยแถลงไปแล้ว4ข้อเน้นเรื่องการดูแลพืชผลทางการเกษตรค่ะ
ที่แถลงไว้4ข้อนะครับ
สี่ข้อเลยนะคะ
มีเรื่องการดูแลราคาพืชผลนะ
แต่รูปแบบจำเป็นต้องเป็นประกัน
เราไม่ได้บอกขอให้มาดูแล
ขอให้ดูแล ขอบคุณค่ะ
นะครับฉะนั้นเนี่ยพี่น้องคน
ทางด้านของคุณวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็บอกก่อนการเข้าประชุมนะคะว่าจะผลักดันนโยบายกลุ่มผู้สูงอายุและคนพิการเพื่อเป็นอีกหนึ่งพลังขับเคลื่อนสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไปค่ะ